มันเหมือนกับแบกภูเขาทั้งลูกนะ กังวลกันเยอะ มันไม่สนุก มันทำจริงๆทำเพียร เรายังกลมทั้งวันมันก็เดินได้ของมัน ไม่สนใจกับอะไรนี่แต่ ทำงานนั่นคือของหมุนติ้วติ้วติ้ว เวลา พอ เวลาผ่านมามันก็อยากอยู่คนเดียวอย่างนั้น มันไม่อยากยุ่งกับอะไร คนเดียวมันสบาย มันไม่หวัง อาศัยอะไรจิตมันไม่ได้หวังพึ่งอะไรอาศัยอะไร อยู่ก็อยู่ไปงั้นน่ะ ว่าแม้แต่ธาตุขันธ์นี่มันก็เหมือนกับ สิ่งทั่วๆไปนะ อยู่ด้วยกันนี้แหละ ธาตุขันธ์ว่าแข้งว่าขาเนี่ย แข้งขาแล้วเขาไม่ได้ว่าเขาอะไรมันก็เหมือนท่อนไม้ท่อนฟืน เป็นเรื่องความรู้มันแทรกไปตามนี้ มันอาศัยเป็นเครื่องมือของความรู้นี่เท่านั้นเอง ดู อะไรอะไรเขาไม่รู้กับเราเลยเขาไม่รู้เรื่องเรา มีแต่เราไปสำคัญเอาเองว่าอันนี้เป็นเรานั่นเป็นของเราเหมือนกับว่าอันนี้ก็รู้เรานั่นก็รู้เรา มันไม่มี ความจริงมันไม่มีอะไรรู้กับเรา มันก็เหมือนเราจับอันนี้ขึ้นมาเนี่ยสมมติจับไฟฉายฉายนี่ จับขึ้นมานี่ก็ไฟฉายก็เป็นไฟฉายผู้จับก็เป็นผู้จับ อันนี้ร่างกายแต่ละส่วนละส่วนมันก็เป็นของมันเหมือนไฟฉาย ผู้รู้ก็เหมือนเป็นผู้จับไฟฉาย ดู อะไร เพราะฉะนั้นจึงว่าจะหวังพึ่งกายมันก็ไม่มีจะวางไง อาศัยกันอยู่นี่มันก็เหมือน เราถืออะไรอยู่ แบกอะไรอยู่พาราฮาเว ถึงจะไม่แบกด้วยอุปทาน ก็แบกด้วยสัญชาตญาณความรับผิดชอบกัน นี่เป็นอย่างนั้น แต่ก่อนมันไม่เป็น เราสมมติหนึ่ง จะว่าไงเราทั้งนั้นเหรอมีแต่เรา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 หมดทั้งตัว นี่อันนั้นมันไม่มี แต่ตัวรู้กันอยู่อะไรเสียไง มุตินะ มีแต่ความรู้มันสร้างออกไปเป็นกิ่งเป็นก้านออกไป แล้วมันก็เข้ากันได้กับที่เราว่าไอ้ถ่ายท้อง25 หนอาเจียน2 หน เวลามันจะไปจริงๆกระแสความรู้นี่มันหดตัวเข้ามาเหมือนกับดึงจอมแหน พรวดเข้ามาทีเดียวเลย ความรู้ที่ไปสร้างไปกับสิ่งต่างๆ หดตัวเข้ามาหมด ร่างกายก็เหมือนต้นฟืน มีสักแต่ว่ารู้อยู่ภายในกัน หูมัน ดับหมด มันไม่ใช่หูหนวกมันหูดับไปเลย ตาก็ไม่ใช่ตาบอดมันเลยบอดไปเลย มันเหมือนท่อนไม้พูดง่ายๆว่าเป็นท่อนไม้ ความรู้หดเข้ามาอยู่จุดเดียวเท่านั้นแต่มันไม่เป็นจุดนะ ที่เราว่าจุดเดียวเราว่าเฉย มันสักแต่ว่ารู้นี่รู้มันก็ไม่รู้อยู่ตรงกลางนี่นะ มันไม่ไปรู้อยู่บนสมองนี่ เพราะจึงถกเถียงกับหมอก็แหลกไปเลยนะแต่เพราะอย่างยิ่งหมอเฉด ฟัดกัน รู้สมอง ขั้นเป็นพวกสัญญาพวกโลกยกให้ว่าเป็นที่สมองเกี่ยวกับเรื่องความจำ ไปจำอยู่บนสมองความจำของทั่วๆไปนั่นมันมาทำงานอยู่ บนเนี่ยสมอง เช่นอย่างเราเรียนหนังสือเรียนมากๆนี่จนสมองนี่หัวนี่มันทื่อหมดผมเป็น บังคับให้มันจำบังคับมันจำ จนความจำมันไม่เอาเรื่องเอาราวอะไรแล้วมันจะตายพูดง่ายๆเราก็บังคับมันจำเลยมันมาจำอะไรไม่ได้ นอนสักทีหนึ่ง มันอยู่นี่จริงๆอ่ะ หัวสมองทื่อหมด เวลามาภาวนามันไม่ขึ้นบนสมองนี่ เพียงจิตเริ่มสงบมันก็รู้อยู่แล้วภายในนี่ นี่ มันมาทำงานอย่างนี้เสียมันไม่ไปขึ้นบนสมอง พอเป็นฐานในสมาธิแล้วรู้ก็เด่นอยู่นี่ในทรวงอกนี่ ตรงกลางนี่เสีย มันรู้อยู่ตรงนี้ นี่ ขั้นสมาธิมันก็ยืนยันกันแล้วว่ามันไม่ขึ้นสมอง มันรู้อยู่ตรงกลางโดยเฉพาะ แล้วคิดอะไรเราคิดไปได้เวลาเราหยุดคิดแล้วเราย้อนเข้ามาดูความรู้นี้มันก็เด่นของมัน อะไรเลยมันก็ เด่นอยู่ตรงกลางนั่นเสียเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่สมองถ้าจิตมันแยบออกมาแยบออกมาตรงนี้ตรงกลางนี่เสียเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่บนสมอง ถ้าเป็นสัญญาลมธรรมดาทั่วไป เกี่ยวกับเรื่องความจดความจำมันก็ทำงานอยู่บนสมองบาสติปัญญาตรองนั้นตรองนี้มันเขาก็ไปตรองอยู่บนนี้ มันก็เป็นบนสมองอย่างว่า ใครจึงว่าจิตมันอยู่สมอง ค้านกันจังๆนะผม ก็หมอเช็ค ซัดกันเลย เอาความจริงมาพูดนี่ว่า รู้ของมันอยู่อย่างนี้จะว่าไงมันไม่ขึ้น มันไม่ได้ขึ้นบนสมองพอทางด้านภาวนาทางนั้นเริ่มลงมาภายนี้ ภายในนี้แล้วมันไม่ขึ้น เรียนหนังสือมันขึ้นบนสมอง นะภาวนาไม่ขึ้นนะมันอยู่ตรงนี้ ตั้งแต่ขั้นเริ่มแรกแห่งความสงบมันรู้มันก็รู้ตรงนี้รู้นี้เรื่อยเรื่อยเรื่อยไป จนกระทั่ง ที่ว่ามันเป็นความรู้ความผ่องใสเป็นจุดเด่นของมันอยู่นั่นมันก็อยู่ตรงกลางเสียเอาอันนั้นหมดไปมันก็อยู่ภายในเสีย รู้อยู่ตรงกลางเสียแต่มันไม่รู้เป็นจุด เท่านั้นเองรู้อยู่ตรงกลางนี้อีก แต่หากยึดไม่ได้นะว่าตรงกลางนี่คือที่ไหนคืออะไรมันเป็นจุดตรงไหนไม่มี มันก็อยู่ตรงนี้เสีย มันซ่านอยู่ในของมันมันไม่ได้ขึ้นมาข้างบนนอกขึ้นมานี่ก็ทราบว่าเป็น อาการมันออกมาเสีย มันไม่รู้อย่างนั้นที่การปฏิบัติ กล้าหาญที่จะพูดตามความจริงไม่มีสะทกสะท้านก็ถอดออกมาจากความจริงที่เป็นอยู่รู้อยู่เห็นอยู่นี่ ไปพูดมันจะผิดไปไหน สะทกสะท้านอะไร ขอให้มันรู้เถอะมันไม่สะทกสะท้าน แม้แต่เทศนาว่าการก็เหมือนกัน เทศนาว่าการกับคนชั้นไหนชั้นไหนมันไม่ได้เห็นมีชั้นอะไรนี่ ว่ากันไปอย่างนั้น ความรู้นั่นเท่านั้น ผู้รับฟังก็คือจิตรู้อยู่ ไปสะทกสะท้านที่ไหน แค่คนชั้นนั้นชั้นนี้พวกปัญญาชนพวกผู้มีความรู้สูงสูงเป็น ปัญญาตรีปัญญาโทปัญญาเอกว่า ก็ว่าเฉย ความจริงมัน เหนือสิ่งเหล่านั้นมันจะไปเอาสิ่งเหล่านั้นมาเป็นอุปสรรคมาทับมันอะไรหาอะไร อันนั้นมันเป็นสมมุติจะมาทับ จิตอันนี้ยังไง อย่างนี้เป็นจิตอันนี้เป็นความจริง โดยสมบูรณ์อยู่ในตัวนี่ เราจะไปสะทกสะท้านอะไร มันเป็นอย่างนั้นความจริงข้างใน จะพูดอะไรก็พูดได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย นอกจากไม่พูด จะไปกลัวจะไปเกรงใครกลัวจะเสียอกเสียใจในเมื่อ สิ่งที่พูด นั้นถูกอยู่ มันก็ไม่ไปคิด ไปตามเหตุตามผล ไปตามอรรถตามธรรมไม่ได้ไปตามบุคคลผู้ใดผู้หนึ่ง สัตว์ไปหวั่นอะไรไว้อะไรไปกลัวอะไร เขาให้เทศเห็นนั่งตัวสั่นเป็นผมก็เคยเป็น แต่ก่อนเคยเป็น มันเป็นอยู่ภายในนะมันสั่นอยู่ภายในจิต เพราะมันไม่มีความจริง ในตัวมันอาศัยแต่ความจดความจำมาว่าเฉย ความจริงได้ปรากฏขึ้นมากน้อยมันก็พูดได้ตามขั้นแห่งปรากฏ คือตามขั้นแห่งความปรากฏ เช่นจิตเป็นสมาธินี่มัน โอ้โหมันก็โวหารเก่งเหมือนกัน มันแน่นปึงอ่ะ แต่มันไม่สนใจจะพูดกับใครสอนใคร นอกจากจะมันพยายามแก้เจ้าของมันละเอียดยิ่งกว่านั้น ไปถึงขั้นปัญญาด้วยแล้วยิ่งใครมายุ่งไม่ได้ แต่ทำงานของตัวเองตลอดเวลานั้น เรียกว่าเหมาะ ที่สุด ใครมาคุยด้วยไม่ได้ ไม่พูดอันนี้ก็ยังคิดถึงอยู่ที่หนองผือ ยินเสียงบันไดก็แก้ใครใครว่า ก็ผมเนาะขึ้นมาทำไมไล่แล้ว บางคนก็จะว่านวดเส้นไม่นวด ไป ไม่เส้นเส้นไหนมันก็เลยไม่มีอะไรเรื่องนวดนะ คือมัน ไม่อยากพลาดจากงานพูดง่ายๆนะ แล้วมันติดต่อกันอยู่นั่นพัวพันกันอยู่นั่น จะมามัวนวดเส้นแก้เส้นอยู่อะไรกัน พัน ก็ตื่นขึ้นพันกันแล้ว เป็นเอง นี่มันก็ไม่เคยคิดว่าอยากสอนใครนั่น จึงว่าดีอย่างหนึ่งที่เราได้ภาวนาเต็มเม็ดเต็มหน่วยตลอดไปเลย ตั้งแต่เริ่มออกปฏิบัติไม่มีคำว่าการก่อการสร้างยุ่งเหยิงวุ่นวายกับอะไรไม่มีเลย ตั้งแต่เริ่มปฏิบัติจนกระทั่งได้มา ถูกเสกสรร ปั้นยอว่าเป็นครูอาจารย์ของหมู่คณะ ไม่ได้ยุ่งเลย เป็นงานภาวนาเดียว เอากัน ขั้นสมาธิมันโอ้โวหารเก่งเหมือนกันแต่มันเก่งในขั้นสมาธินั้น ขั้นเก่งตามภูมิ ขั้นปัญญามันก็มีโวหารไปอีกแบบหนึ่งของมันตามที่มันพิจารณามันได้อุบายต่างๆนั่นแหละมันเป็นของมันเอง จึงจากนั่นไปแล้วก็เลยไม่ทราบมันมีโวหารไม่มี ใครมาก็เทศให้ฟังไปนั่นน่ะ พอเทศจากแล้วหายเงียบเหมือนไม่ได้เทศนะ จะเทศซ้ำของเก่ากี่ครั้งกี่หนก็ไม่รู้ ไม่สนใจคิดว่านี่ได้เทศแล้วนั่นยังไม่ได้เทศ มันมีในปัจจุบันก็ว่ากันตามหลักปัจจุบันพอจบไปแล้วก็แล้วถ้ามันจะซ้ำของเก่ามันก็ซ้ำในหลักปัจจุบันไม่ซ้ำในความคาดคิด มันเป็นขึ้นในวงปัจจุบัน แต่เสียงเป็นสำคัญมากระทบกระเทือนไม่ได้ขณะที่เทศ จะว่ามีโวหารไม่มีโวหารมันก็พูดไม่ถูก อย่างทุกวัน ที่จากอันนั้นมาแล้วมัน เจ้ามีโวหารไม่มีโวหารมันก็ไม่ถูกไม่เป็นอารมณ์ มีอะไรก็ว่าไปตามเรื่องในปัจจุบันพอเทศจบแล้วหายเงียบหายเงียบเหมือนไม่ได้เทศ คนอื่นจำได้ที่เราเทศแต่เราผู้เทศเองจำไม่ได้เพราะไม่ได้เทศเพื่อจำ เทศตามความจริง พวกที่มากับพวกวัดเบญจางก็ชอบใจมากเหมือนกันนะไม่ใช่เลยดูอาการ ทำท่าขู่บ้างอะไรบ้าง <laughs> ชอบใจกันมากดูยิ้มแย้มแจ่มใสมากทีเดียวดูลักษณะ แล้วตอนเย็นเมื่อวานนี้ค่ำๆกับพวกนั่นละพวกที่ว่า ผู้จัดการธนาคารทหารไทยมา ให้ใครมาบอกว่าวันเช้าวันนี้เขาจะมาเขามาได้ตั้งแต่ตอนวานนี้แกเลยรีบมาบอก มาได้ก็มาหาสิวะนั่นแหละมันถึงสองพวกเลยต่อกัน ยุ่งมันค่ำ ตอนวันหน่อยก็ พวกคณะวัดเบญจ พวกนั้นลงมาก็พวกนี้ก็ขึ้นเลยต้นค่ำ เราจะตาย เขาไปแล้วอย่างนั้น พวกที่ภาวนาสงบ ธาตุขันธ์ แล้วก็จะมานอนนอนมันก็ไม่หลับเนี่ย หมามันร้องแก้แก้ขึ้นอีกเอ๊ะลงมาดูหมาอีก ต่อไปก็ตั้งท่านอนอีก <laughs> มันก็ไม่หลับอีกจนกระทั่งเกือบ5 ทุ่มหมาร้องขึ้นอีกแก้แก้อีก มันยังไม่หลับ จนไม่ทราบว่าเท่าไหร่นะมันหลับคืน พลิกไปพลิกมาอยู่นั่นแหละ เอาให้ตานี่มันจะมีส่วนให้ไม่ให้หลับเลยแต่ก่อนก็ฉันอยู่เป็นประจำก็ไม่เห็นเป็นไร ไม่ฉันก็ฉันตามเวลา นะ คิดว่ามันจะเป็นนั่นของมันเอง หมู่เพื่อนที่อยู่ด้วยกันให้ดูกันนะอย่าให้เลยหนักอกหนักใจ ผู้หนักหนัก ผู้ทำให้อยู่บนบ่าหมู่เพื่อนมีนะ อย่าให้เลยพูดนะเรื่องหยาบๆนะ ข้อวัตรปฏิบัติที่เป็นเรื่อง ความสามัคคีที่จะต้องจัดต้องทำซึ่งเป็นความจำเป็นของแต่ละรายละราย ที่เรียกว่าข้อวัดประจำตัวนะ อย่าให้ได้พูดอย่าให้ได้บอกนะของเราหยาบหยาบ นี่ หลวงพ่อผางก็เสียแล้วเนี่ย หนังสือพิมพ์ก็ออกตั้งแต่วานนี้แหละ คนคงแน่นวัดแหละ ก็เป็นโรคอะไร ทั้งมะเร็ง ในลำไส้หรือว่าไง แล้วก็ทั้งโรคตับ ป่วยกระเสาะกระแสมานานนั่นแหละ ท่านก็มีชื่อเสียงโด่งดังกันนะ แต่ไม่เคยได้คุยธรรมะกัน หลวงพ่อผางอะไร อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น ก็มีชื่อเสียง